คุณกำลังอยู่กับ You Channel คุยเรื่อง Soft Skill กันแบบซอฟต์ๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเข้าสู่ You Channel วันนี้อยู่กับอันบกสะดวกการค่ะ EP 22 ในวันนี้นะคะ จากเดิมที่เราตั้งใจว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของความเครียด หรือว่า stress พร้อมกับความเหนื่อยล้าหรือว่า fatigue นะคะ ปรากฏว่าพอไปดูข้อมูลจริงๆอะค่ะ พบว่าในเรื่องของความเครียดเนี่ยข้อมูลค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นขออนุญาตที่จะแบ่งออกเป็น 2 EP ก็คือวันนี้เนี่ยคุยเฉพาะในเรื่องของความเครียดอย่างเดียว แล้วก็ EP ถัดไปก็คือ EP 23 เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของความเหนื่อยล้านะคะ ก็เราจะพบว่าในมุมมองของความเครียดนะคะ ก็จะมีทั้งคุณหมอแล้วก็นักจิตวิทยาเนี่ยพูดในเรื่องนี้เนี่ยคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าในบางมุมเนี่ยค่ะจะแตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เองนะคะ การที่มาแชร์ความเครียดในวันนี้เนี่ยก็ได้ข้อมูลมาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พนมเกตมานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตที่จะใช้มุมมองของคุณหมอพนม ในการที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องความเครียด แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังสนใจแล้วก็อยากจะไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะหาได้ทั้งใน YouTube หรือว่าในหนังสือหรือว่าอาจจะพูดคุยกับคุณหมอนักจิตวิทยาเองโดยตรงก็ได้ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเริ่มจะมีความเครียดแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกัน 4 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราเกิดความเครียดนะคะ แล้วเราเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไงบ้างนะคะ รวมถึงอันที่ 3 ก็คือว่าอาการของความเครียดเนี่ยเป็นยังไง และสุดท้ายค่ะ วิธีป้องกันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ความหมายของความเครียดกันนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พนมเกตมานค่ะ คุณหมอบอกไว้ว่าความเครียดนะคะก็คือผลรวมของปฏิกิริยาตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อจะต้องเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลง หรือว่าสถานการณ์ต่างๆค่ะ ความเครียดเนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือความเครียดที่เหมาะสมหรือว่าความเครียดที่เป็นบวกอะค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ eustress จะกระตุ้นให้เกิดการปรับตัว เกิดการแก้ไขปัญหา เกิดการพัฒนา แล้วก็เกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความเครียดมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดผลเสียต่อทั้งร่างกาย แล้วก็จิตใจ แล้วก็เกิดความไม่สบายใจนะคะ ความเครียดประเภทนี้ก็คือความเครียดที่เป็นลบ หรือว่าเป็น distress ก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆนะคะ ทำให้ เราเนี่ยอาจจะไม่สามารถปรับตัวได้กับการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการทำงานของเรา แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การเกิดโรคทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจหลายๆโรคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันว่าปัจจัยสาเหตุปฏิกิริยาอาการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อที่ว่าเราจะได้สังเกตอาการของเราว่าอ๋ออันเนี้ยเริ่มที่จะมีอาการเครียดแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าทางช่างซ่อมบำรุงอากาศยานนะคะ หรือคุณผู้ฟังอาจจะเปรียบเทียบไปด้วยกันเลยก็ได้ เพราะว่าอาจจะมีบางปัจจัยเนี่ยที่ใกล้เคียงกันกับช่างซ่อมบำรุงอากาศยานนะคะ บางปัจจัยเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะทางของเขาไปเลย ก็ฟังเอาไว้นะคะ จะได้ทราบว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้าง ทำไมคุณกอร์ดอนดูปองถึงมองว่าความเครียดเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในการทำงานนะคะ เรามาเริ่มที่ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดของช่างซ่อมบำรุงค่ะ จะแบ่งได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย4กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ทางด้าน สิ่งแวดล้อมค่ะ หรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นลักษณะของตัวงานก็ได้นะคะ เช่นการทำงานในที่ที่อุณหภูมิร้อนเกินไปหรือว่าเย็นเกินไปนะคะ แสงสีเสียงที่มากเกินไปน้อยเกินไป หรือว่าการทำงานในพื้นที่แคบๆค่ะ จะพบว่า ช่างซ่อมบำรุงเองนะคะ จะต้องเข้าไปตรวจถังที่เก็บน้ำมันนะคะที่อยู่ที่ปีกนะคะ เพราะฉะนั้น การที่ลงไปในนั้นนะคะก็จะต้องอาศัยคนที่มีรูปร่างที่พอที่จะลงไปได้ เพราะว่า ตัวเปิดนะคะไม่ได้กว้างมากนักนะคะ รวมถึงพื้นที่ข้างในเนี่ยก็แคบด้วย แล้วก็มีกลิ่นของน้ำมันด้วยนะคะ อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เวลาที่ทำงานแล้วเนี่ยเขาเกิดความเครียดได้เช่นเดียวกันว่าเอ๊ะเขาเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอันตรายไหมเนาะกลิ่นน้ำมันวันนี้จะมีผลต่อสุขภาพของเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดของช่างซ่อมบำรุงนะคะ รวมถึงเมื่อกี้เราพูดถึงอุณหภูมินะคะ เราจะเห็นว่าในประเทศที่การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เช่นในยุโรปเนี่ยก็จะมีช่วงที่หน้าหนาวเนี่ยก็บางครั้งในหิมะตกก็มีนะคะ หรือหน้าร้อนเนี่ยก็ร้อนมากเลย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำงานในช่วงที่อุณหภูมิหนาวเกินไป หรืออุณหภูมิที่ร้อนเกินไปเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่สามารถทำงานได้นานขนาดนั้น อย่างเช่นถ้าสมมติว่าปกติแล้วเนี่ยในอุณหภูมิปกติที่คนเราเนี่ย สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ประมาณ 22 อาจจะ 18 นะ ฝรั่งทำวิจัยไว้ก็คือ 18 ถึง 25 นะคะ อันนี้คืองานวิจัยของฝรั่งนะคะ ก็คืออุณหภูมิที่เขาบอกว่าเหมาะสมในการทำงานของเขานะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าหนาวเกินไปหรือว่าร้อนเกินไปเนี่ย จากเดิมที่กะในการซ่อมบำรุงอาจจะ 8 ชั่วโมงก็เขาอาจจะลดระยะเวลาลงนะคะ เช่นหน้าร้อนเนี่ยอาจจะทำงานแค่บ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำงานนานไปกว่านั้นเนี่ยอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปก็อาจจะทำให้เกิด ผลกระทบต่อร่างกาย อาจจะเป็น heat stroke ได้หรือว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานได้ เพราะฉะนั้นตัวอุณหภูมิก็เป็นปัจจัยนะคะในการทำให้เกิดความเครียดในการทำงานนั้นปัจจัยที่1นะคะ ปัจจัยที่2 เช่นปัจจัยทางด้านสุขภาพค่ะ เรื่องของร่างกายนะคะ สุขภาพไม่ดีนะคะ การกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ทานแป้งมากเกินไป ทานไขมันมากเกินไป การนอนไม่พอนะคะ การเข้ากะ การเปลี่ยนเวลาในการนอนในแต่ละกะที่แตกต่างกันไปก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียด ต่อไปปัจจัยต่อไปก็คือทางด้านจิตใจค่ะ อันนี้ก็อาจจะเหมือนกันในทุกๆอาชีพนะคะ เช่นการทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะที่ไม่เข้าใจกัน การที่ไม่เข้าใจกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็คือผลกระทบจากโควิดนะคะ ทำให้เกิด เขาเรียกว่าเป็น ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ทางด้านการเงิน อันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อความเครียดนะคะ อันนึงที่น่าสนใจของช่างซ่อมบำรุงอากาศยานก็คือว่าปัจจัยที่เขาจะต้องแข่งกับเวลาค่ะ ก็คือว่าอย่างสมมุติว่าเวลาที่เครื่องเนี่ยเข้ามาอยู่ใน hangar เพื่อเตรียมซ่อมแล้วเครื่องลำนั้นเนี่ยจะต้องเอาไปใช้งานในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า เพราะฉะนั้นช่างซ่อมบำรุงก็จะต้องเร่งนะคะ เร่งที่จะทำงานแข่งกับเวลานะคะ อันนั้นก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลกับ ต่อความเครียดก็คือเรื่องของเวลาที่จะต้องทำงานให้ทันต่อการส่งมอบเครื่องบินเพื่อที่จะนำไปใช้งานนะคะ หรือในเรื่องของ spare part ที่มีไม่ครบหรือว่าจะต้องรอ spare part มานะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องก็ต้องเอาไปใช้ spare part ก็ไม่มีนะคะ ระยะเวลาในการซ่อมก็ถูกจำกัดนะคะ ก็อันนี้ก็เกิดทำให้คนทำงานเนี่ยเกิดความเครียดนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เคยเดินทางจะเดินทางไปยุโรปเนอะปรากฏว่าเครื่องลำที่จะเดินทางเนี่ยเขา นักบินบอกว่า อุปกรณ์บางชิ้นเนี่ยเกิดข้อขัดข้องนะคะเขาขอดีเลย์ เครื่องที่จะออกไปนะคะในมุมมองของผู้โดยสารท่านอื่นเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ๊ยตายแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องดีเลย์เนี่ยเขาอยากที่จะเดินทางแบบไปเร็วเนาะอยากที่จะแบบให้ไปถึงปลายทางเร็วช่วยซ่อมให้เร็วหน่อยนึงได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ในมุมมองของคนที่ทำงานทางด้านนี้เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆซ่อมให้ใช้ได้ซ่อมแบบใช้เวลาให้เต็มที่เลยนะพี่ให้เครื่องบินลำนั้นเนี่ยสามารถนำออกไปใช้งานแล้วอุปกรณ์ทุกอย่าง perfect ครบถ้วนสมบูรณ์เกิดความปลอดภัยในอุตสาหกรรมการบินเราจะเห็นว่ามุมมองอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเหตุการณ์ ฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องให้เวลากับพี่ที่เป็นช่างซ่อมบำรุงนิดนึงให้เขาสามารถทำงานได้ด้วยภาวะที่ไม่กดดันนะคะเพราะว่าถ้ากดดันแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความเครียดในการทำงานแล้วก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะอันนั้นก็เป็น ปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะทั้งเรื่องของงานสภาวะแวดล้อมร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะเรามาดูปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดกันนะคะคุณหมอพนมบอกว่าคนเราเนี่ยค่ะเมื่อเผชิญกับสิ่งเร้าหรือว่าสาเหตุของความเครียดเนี่ยการรับรู้ประสาททางสัมผัสต่างๆเนี่ยก็จะส่งไปที่สมองส่วนกลางค่ะก็จะแปลผลออกมาเป็นทำให้เราเกิดความรู้สึกเกิดความนึกคิดต่างๆว่าอ๋ออันเนี้ยคือ เราเริ่มจะเครียดแล้วนะคะแล้วก็จะส่งผลไปต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะบางครั้งแล้วเนี่ยการเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยอาจจะไปมีผลกับประสบการณ์เดิมในอดีตด้วยเช่นเดียวกันนะคะความแตกต่างของการเรียนรู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะทำให้การเข้าใจหรือว่าการทำให้เหตุการณ์เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าสภาวะความตึงเครียดความกังวลหรือว่าความกลัวของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยแต่ละคนอาจจะเกิดสภาวะที่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวประสบการณ์อันนี้ค่ะก็จะมีผลต่อความรู้สึกกังวลแล้วก็ความรู้สึกความเครียดเนี่ยเพิ่มขึ้นมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะเรามาดูว่าร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาตอบสนองเพื่อต่อสู้กับปัญหาตามระยะต่างๆนะคะคุณหมอแบ่งออกเป็น3ระยะค่ะระยะแรกก็คือระยะตื่นตัวระยะที่2ก็คือระยะต่อสู้ระยะที่3ก็คือระยะเหนื่อยล้านะคะเรามาดูระยะตื่นตัวค่ะก็คือว่าคุณหมอบอกว่าช่วงนี้ค่ะต่อมหมวกไตจะโดนกระตุ้นโดยประสาทอัตโนมัตินะคะให้หลั่งสารอะดรีนาลีนออกมานะคะซึ่งจะออกฤทธิ์ทำให้หัวใจเนี่ยสูบฉีดโลหิตแรงขึ้นนะคะอาจจะเกิดความดันโลหิตสูงหายใจเร็วขึ้นนะคะม่านตาขยายกว้าง กล้ามเนื้อตื่นตัวแล้วก็มีเลือดไปเลี้ยงมากเกินไปนะคะแล้วก็ประสาท ถ้าเกิดว่าเป็นทางบวกนะคะประสาทสัมผัสการตอบสนองเนี่ยก็อาจจะดีนะคะเราจำได้ไหมคะที่ความเครียดที่เป็นบวกเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นตัวดีนะคะจะทำให้ประสาทเนี่ยสัมผัสตอบสนองได้ดีนะคะเรามาดูระยะที่2ก็คือระยะต่อสู้ค่ะก็คือร่างกายจะปรับลดสารอะดรีนาลีนลดลงนะคะแล้วก็ลดความตื่นเต้นนะคะแต่ว่าก็ยังเหลือความตื่นตัวเฉพาะที่อาจจะเป็นเฉพาะบางอวัยวะเช่นต่อมหมวกไตนะคะก็ยังคงทำงานอยู่นะคะหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพบว่ามือเราก็อาจจะมีเหงื่อออกมาบ้างนะคะระยะที่3ค่ะก็คือระยะเหนื่อยล้านะคะก็คืออวัยวะต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มทำงานลดลงรวมถึงสมองแล้วก็ระบบอัตโนมัติด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาค่ะตอบสนองต่อภาวะของความเครียดนะคะก็คือระยะตื่นตัวระยะต่อสู้แล้วก็ระยะเหนื่อยล้าหรือบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาแค่2 stage ก็คือว่าเราจะ fight หรือว่าเราจะ flight fight ก็คือเราจะต่อสู้กับเขานะคะก็เหมือนคล้ายๆกับคุณหมอก็คือระยะต่อสู้หรือเราจะ flight ก็คือเราจะเดินหนีเราจะสู้หรือว่าเราจะถอยนะคะอันนี้ก็คือปฏิกิริยาที่ตอบสนองเกิดขึ้นจากความเครียดที่เกิดนะคะ เรามาดูต่อไปค่ะในช่วงที่3นะคะเราผ่านปัจจัยมาแล้วเราผ่านปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายมาแล้วนะคะเรามาดูอาการของความเครียดบ้างนะคะอาการของความเครียดนะคะก็สามารถจับได้นะคะคุณหมอบอกว่าอาการที่เกิดจากความเครียดเนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็น3อาการด้วยกันนะคะก็คือ 1 อาการที่เกิดทางด้านร่างกายค่ะก็คือว่าปฏิกิริยาที่ตอบสนองเนี่ยอาจจะเกิดได้ทั้งร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเกิดทางด้านอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกด้วยเพราะฉะนั้นเรามาดูอาการของความเครียดกันคุณผู้ฟังสามารถที่จะจับความรู้สึกแล้วก็ฟังไปด้วยแล้วลองสังเกตตัวเองด้วยว่าเริ่มมีอาการของความเครียดหรือเปล่านะคะก็คืออาการทางด้านร่างกายมีไหมทางด้านจิตใจมีไหมนะคะแล้วก็อาการทางด้านอารมณ์มีหรือเปล่านะคะเรามาดูอาการทางด้านร่างกายกันค่ะเมื่อจิตใจเราเครียดนะคะเราจะพบว่าประสาทอัตโนมัตินะคะในร่างกายก็จะถูกเร้าให้ทำงานเพิ่มขึ้นค่ะอวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะคะที่ถูกกำกับโดยประสาทอัตโนมัติเนี่ยก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงานมากยิ่งขึ้นเช่นในส่วนของหัวใจหลอดเลือดปอดนะคะกระเพาะอาหารลำไส้กระเพาะปัสสาวะเราจะเห็นว่าเวลาที่เราเครียดนะคะบางคนอาจจะแบบโอ๊ยปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลยนะคะนั่นก็คือว่านั่นแหละประสาทอัตโนมัติทางด้าน การดูแลทางด้านสมองนะคะ เริ่มรับรู้แล้วล่ะว่าโอ้ยเราเริ่มอาการเครียดแล้วปวดหัวจี๊ดขึ้นมานะคะ หรือบางคนเนี่ยค่ะอาจจะแบบส่งผลทางด้านร่างกายก็คือบางคนเนี่ยปวดท้องเนาะบางคนไม่ทราบคุณผู้ฟังเป็นหรือเปล่าเนาะ เคยเจอน้องที่มาฝึกงานด้วยนะคะเป็นน้องเทรนนีเนาะมานั่งฝึก control เครื่องวันนั้นเขาทำดีเนาะแต่เขาเครียดน่ะหลังจากที่เขาออก position ไปแล้วเราก็เอ๊ะทำไมน้องหายไปเพราะว่าจะต้อง brief เนาะปรากฏว่าเขาไปอาเจียนนะคะก็คืออาการความเครียดเนี่ยมันลงกระเพาะแล้วก็เกิดทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนแล้วก็อาเจียนนะไม่รู้คุณผู้ฟังมีอาการแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะบางคนเนี่ยอาจจะปัสสาวะบ่อยมากขึ้นนะคะหรือบางคนอาจจะเหงื่อออกมากขึ้นเพราะว่าสภาวะทางร่างกายเนี่ยอาจจะแสดงออกแตกต่างกันไปนะคะลองจับสังเกตดูถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้ขึ้นปวดหัวอาเจียนปวดท้องนะคะหรือว่าเหงื่อออกเนี่ยเป็นอาการเริ่มต้นของความเครียดที่เกิดกับทางด้านร่างกายนะคะเรามาดูความเครียดที่เกิดทางด้านอารมณ์บ้างค่ะปัจจัยที่2นะคะก็คือความเครียดเนี่ยจะทำให้จิตใจเนี่ยเรารู้สึกกังวลบางทีเรากลัวตื่นเต้นเราไม่สบายใจนะคะบางคนมีอารมณ์ซึมเศร้าท้อแท้ร่วมไปด้วยนะคะบางคนเบื่อหงุดหงิดไม่สนุกสนานไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวาไม่ร่าเริงเหมือนเดิมค่ะจากบางคนนะคะแบบสดใสเริงร่าแบบเราเจอเขาแบบโอ้โหเหมือนแบบเตรียมหัวเราะหรือว่าเตรียมแบบมีความสุขกับเขาได้เลยแต่แบบเฮ้ยทำไมวันนั้นเขาแปลกไปเนาะเขาอาจจะเกิดอาการเครียดก็ได้นะคะไม่สบายใจอาการพวกนี้ค่ะสามารถสังเกตดูได้คนที่เคยมีความสุขเคยหัวเราะเอิกอักเอิกอักวันไหนเขาเงียบไปเนี่ยลองจับสังเกตเขาดูนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลตามมาก็คืออาจจะนอนไม่หลับเพลียเหนื่อยง่ายนะคะอันนั้นก็คืออาการทางร่างกายนะคะส่วนอาการทางด้านจิตใจค่ะอาการที่3นะคะก็คือความคิดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์นะคะบางคนก็อาจจะแบบ คิดไม่ดีคิดร้ายหรือว่าบางคนอาจจะแบบกังวลล่วงหน้าบางคนอาจจะย้ำคิดย้ำทำนะคะหรือหนักกว่านั้นก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดได้นะคะบางคนบอกว่าไม่ต้องไปคิดมากนะเดี๋ยวแบบหลับตานอนเดี๋ยวก็แบบลืมได้เองบางทีถ้าเกิดว่าไม่เคยเจอกับตัวเองเราอาจจะคิดว่ามันควบคุมได้ง่ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควบคุมได้ยากพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นการคิดมากการมองตัวเองไม่ดีมองคนอื่นไม่ดีการมองโลกในแง่ร้ายนะคะเริ่มเป็นการส่งสัญญาณแล้วว่าเราเนี่ยเริ่มที่จะมีความเครียดทางด้านจิตใจแล้วนะคะความเครียดถ้าเกิดว่ามีมากแล้วก็มีต่อเนื่องนะคะก็จะทำให้สมองของเรานะคะมึนงงเบลอขาดสมาธินะคะแล้วก็ความคิดอ่านความจำเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็ ส่งผลต่อการตัดสินใจนะคะช้าแล้วก็ไม่แน่นอนแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราเริ่มที่จะไม่มั่นใจในตัวเองอันนั้นก็คืออาการที่เกิดขึ้นจากความเครียดแล้วก็ส่งผลมาจากทางด้านจิตใจนะคะเรามาดูค่ะวิธีที่คุณหมอแนะนำนะคะว่าเราจะมีวิธีป้องกันความเครียดได้ยังไงบ้างนะคะคุณหมอบอกวิธีง่ายๆนะคะก็คือ5วิธีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีวิธีที่แตกต่างไปจากนั้นเนี่ยสามารถแชร์เข้าไปใน Facebook หรือว่าทางช่องทางต่างๆนะคะที่เราออกอากาศได้นะคะคุณหมอบอกว่าวิธีคลายความเครียดวิธีแรกก็คือว่าการออกกำลังกายนะคะคุณฟังหลายท่านนะคะใช้วิธีการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเหงื่อออกไปแล้วนะคะแล้วก็เราได้ยืดเส้นยืดสายนะคะก็จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยฮอร์โมนของความสุขเนี่ยทำงานนะคะแล้วก็หลั่งออกมาเอนโดรฟินทำงานก็จะทำให้เราเนี่ยลืมความเครียดไปแล้วก็มีความสุขกับการออกกำลังกายยิ่งถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะเอนโดรฟินทำงานอยู่ประจำเนี่ยก็สามารถลดป้องกันความเครียดได้นะคะวิธีป้องกันวิธีที่2ก็คือการนั่งสมาธินะคะฝึกจิตนะคะบางคนอาจจะใช้วิธีการกำหนดจิตยุบหนอพองหนอนะคะหรือว่านั่งสมาธิจะนั่งก็ได้จะเดินก็ได้นะคะฝึกลมหายใจสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นวิธีที่ป้องกันนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเครียดลดลงได้นะคะวิธีป้องกันความเครียดวิธีที่3นะคะที่คุณหมอพนมแนะนำก็คือว่าเราอาจจะต้องจัดสรรเวลาชีวิตประจำวันของเราให้ balance นะคะก็คือทำ work life balance ให้ได้ก็คือว่า เราอาจจะคิดว่า ตอนนี้เรามีงานหลายอย่างที่จะต้องทำเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราสามารถจัด วิธีบริหารจัดการลำดับความสำคัญของงานได้เรื่องส่วนตัวเป็นยังไงบ้างแยกแยะไปได้จัดสรรเวลาให้ได้นะคะก็จะช่วยลดความเครียดได้วิธีที่4ก็คือว่าเราอาจจะใช้วิธีการดูหนังฟังเพลงนะคะเป็นการที่จะช่วย ลดความเครียดนะคะบางคนท่องเที่ยวนะคะบางคนอาจจะต่อเลโก้บางคนอาจจะทำกับข้าวนะคะก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยจะมีวิธีการผ่อนคลายยังไงบ้างส่วนคุณหมอก็แนะนำว่าการดูหนังฟังเพลงให้เพลินๆนะคะก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยลดความเครียดได้ป้องกันได้นะคะและวิธีสุดท้ายก็คือว่าการปรับความคิดของตัวเองค่ะการจมอยู่ในความคิดใดความคิดหนึ่งเนี่ยที่นานเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะหรือว่าถ้าเรา รู้สึกว่าเราจมกับความวิตกกังวลมากๆแล้วก็กลายเป็นความเครียดสะสมนะคะเราอาจจะสามารถที่จะปรึกษากับนักจิตวิทยาได้นะคะหรือว่าคุยกับเพื่อนที่ผ่านการฝึกอบรมมาหรือว่า อย่างของวิทยุการบินค่ะเรามี peer support ที่เป็นคล้ายๆกับ first aid นะคะในการเฝ้าระวังดูว่าเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยเริ่มมีภาวะที่ผิดปกติไปแล้วหรือยังนะคะถ้าเกิดว่าเราพบตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะในกรณีที่เกิดจากการทำงานผิดพลาดเนี่ยแล้วเขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่เกิดความเครียดเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไปพูดคุยกับเขานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่ first aid อย่างเดียวนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราพูดคุยกับเขาแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่า เขา อาการเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนะคะเราอาจจะแนะนำเขานะคะให้ไปพบกับนักจิตวิทยาทั้งนักจิตวิทยาที่อยู่ที่บริษัทเองหรือว่านักจิตวิทยาที่เวชศาสตร์การบินก็ได้นะคะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าความเครียดยังอยู่นะคะหรือว่า มันกลายไปเป็นโรคซึมเศร้านะคะเราอาจจะต้องรับยาเพื่อปรับเคมีในสมองให้เราสามารถที่จะมีชีวิตแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้นะคะเราจะพบว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ะความเครียดนะถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องช่วยกันดูแลสภาพจิตใจนะคะทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการปรับความคิดของเรานะคะหรือว่าหาวิธีการผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงทำกับข้าวนะคะการจัดสรรเวลาให้ในชีวิตประจำวันให้ดีนะคะการนั่งสมาธิหรือว่าการออกกำลังกายนะคะก็เป็นวิธีป้องกันได้หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีวิธีอื่นก็สามารถแชร์มาให้พวกเราได้รับทราบได้นะคะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรเลยกับความเครียดนะคะแต่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้น EP นี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะกล่าวโดยสรุปก็คือว่าความเครียดนะคะเกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวแล้วก็การฝึกให้เผชิญกับความเครียดนะคะโดยที่ เราคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องฝึกแล้วก็ฝึกตัวเองให้เผชิญแล้วก็เตรียมรับกับความเครียดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งดีแล้วก็จะทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการปรับตัวได้ดีกว่าคนอื่นนะคะก็คือเรารู้แล้วล่ะเรามี awareness เรามี SA นะคะว่ามันอาจจะเกิดผลกระทบต่อเราเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีป้องกันยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 ถ้าเกิดว่าเรามีการ เตรียมตัวล่วงหน้าเรามีการฝึกฝนตรงนี้อยู่ตลอดเวลาที่จะบริหารจัดการความเครียดตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถปรับตัวกับสถานะต่างๆหรือว่าสภาวะการที่จะเกิดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ส่งผลให้เรามีความสุขแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆแล้วก็ส่งผลในการทำงานได้ด้วยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเราสามารถพัฒนาได้ตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กๆแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่สายที่เราจะสามารถที่จะเตรียมตัวแล้วก็ปรับนะคะให้ เราอยู่กับความเครียดตรงนี้ได้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีบุคลิกที่ดีแล้วก็เราสามารถที่จะป้องกันได้ความเครียดสามารถป้องกันได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆนะคะก็อย่าลืมที่จะฝึกนะคะให้ลูกเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็มีวิธีป้องกันความเครียดนะคะออกกำลังกายดูหนังฟังเพลงอย่างเมื่อกี้ที่เราได้พูดคุยกันไว้ไปแล้วนะคะก็ลองนำไปใช้นะคะกับลูกน้อยของคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็เราลองสังเกตดูว่าลูกเราเริ่มที่จะมีอาการแล้วหรือยังจากที่เราพูดคุยกันมาแล้วก็ลองใช้วิธีการต่างๆแต่ละคนเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีวิธีการปรับสมดุลหรือว่าปรับความเครียดเนี่ยแตกต่างกันไปแล้วแต่นะคะบ้านไหนเนี่ยก็นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยไม่มีสูตรสำเร็จค่ะในการที่จะ นำ วิธีป้องกันต่างๆมาใช้กับตัวเราหรือว่ามาใช้แต่กับในแต่ละคนในแต่ละบ้านนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่ดีเนี่ยก็ลองไปปรับใช้กับแต่ละท่านดูนะคะก็ทั้งหมดก็จะเป็นในเรื่องของความเครียดที่เราพูดคุยกันมาทั้งปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะเราได้รู้ปฏิกิริยาตอบสนองแล้วเราได้รู้ว่าอาการมีอะไรบ้างแล้วก็วิธีป้องกันนะคะแล้วก็ EP หน้าค่ะเราจะมาคุยกันในเรื่องของความเหนื่อยล้าเนาะเราเครียดแล้วเรามีเหนื่อยล้าแล้วเราจะมีวิธีเรียนรู้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือเหนื่อยล้าแล้วแล้วเราจะมีวิธีป้องกันได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามฟังมาตลอดค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับในเรื่องของความเหนื่อยล้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียนรู้เรื่อง Soft Skill แล้ว อย่าลืมนำไปปรับใช้ ติดตาม You Channel ได้ใหม่ทาง Apple Podcast Spotify podbean และในทุกๆช่องทาง